สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา2บาทนะครับ เป็นเหรียญ2บาทที่ออกในช่วงสมัยพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2550 และ ปีพ.ศ. 2551 นะครับ เปลี่ยนจากโลหะสีเงินนะครับเป็นโลหะสีทองนะครับ เราก็มาดูภาพนี้กันชัดๆนะครับจะเห็นว่า ไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับอย่างฐานพระเจดีย์ วัดสะเกศภูเขาทองก็เหลือนิดเดียวนะครับถ้าเป็นสีทองก็จะเหลือบางหน่อยนะครับ ทำให้มีช่องว่างระหว่างตัวอักษรกับขอบ เยอะขึ้นนะครับ ก็ลองศึกษามีเพื่อนๆขอมานะครับ ก็เป็นเหรียญที่ช่วงรอยต่อระหว่างสีเงินกับสีทองนะครับปี50กับปี51นะครับ รุ่นพระเศียรเล็กไปสู่รุ่นพระเศียรใหญ่นะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ